วันนี้เป็นเรื่องราวของ สัปดาห์ ผมเอาไงว่าสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์แห่งการปะทะกัน ปะทะระหว่างกองแช่ง กับกองเชียร์ นะกองแช่งกับกองเชียร์เนี่ย มันเถียงกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ในห้องไลน์ในห้อง Facebook ใน ไอ จี ใน นะทั้งหลายแหล่ที่ผมดูนะครับ ใน Facebook ในเพจทั้งหลายแหล่เนี่ย มันปะทะกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ที่คุณทักษิณรอด กรณีศาลอาญา พิพากษายกฟ้อง นะข้อหาหนึ่งหนึ่งสองและผิดพรบคอมพิวเตอร์ มันไขว้กันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วสัปดาห์นี้ก็จะไขว้กันหนักกว่าเดิม เพราะเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์จุดเปลี่ยนรัฐบาล วันพฤหัสที่จะถึงนี้ นะครับเป็นไฮไลท์ว่ารัฐบาล นะจะขออภัยนะวันศุกร์ที่จะถึงนี้ เป็นไฮไลท์ว่าณวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยจะไขว้กันอีกหลายวันทีเดียว ระหว่างกองฝ่ายแช่ง นะกับฝ่ายเชียร์ ฝ่ายแช่งเนี่ยโอ้โหพยายามยกนะสารพัดเหตุผลมา ที่จะไม่เอารัฐบาลแพทองธาร นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เลยเป็นการทำงานหนักของกองเชียร์ ที่กองเชียร์ต้องมาอธิบายสังคมเพราะว่า สื่อณวันนี้มันแปลก ผมฝากไปถึงรัฐบาลนะ ฝากไปถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆไอ้ช่องไหนที่มันด่ารัฐบาลเยอะๆเนี่ย ท่านอย่าไปลงโฆษณากับมัน ไม่ใช่ว่าเราเชียร์รัฐบาลสุดลิ่มทิ่มประตูเพราะเราไปลงโฆษณากับมันก็เท่ากับการส่งเสริม ให้มันสร้างความขัดแย้งในสังคมมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ขอฝากไปถึงกระทรวงทบวงกรมหน่วยงาน องค์กรต่างๆอย่าไปลงโฆษณาในช่องที่มันไม่เป็นกลาง คือถ้าคุณจะเชิญ นักการเมืองนักวิเคราะห์กูรูกู กูอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ท่านต้องเชิญมาสองฝั่ง ฝ่ายค้าน ที่ไม่เห็นด้วยกองแช่งฝ่ายแช่ง กับฝ่ายเชียร์มันต้องเอามาคัดง้างกัน ไม่ใช่บางรายการผมยกตัวอย่าง กรณี รายการบางรายการเนี่ย นะชื่อรายการช่องแปด คนดังนั่งเฉลียเนี่ย <laughs> รายการคนดังนั่งแฉ นะชื่อจริงๆคนดังนั่งเคลียร์แต่ผมดูว่าคนดังนั่งแถ คุณเชิญมาได้ยังไง เชิญกองแช่งฝ่ายแช่งมาทั้งหมดเลยเอามาออกรายการเอาเทพไทยเสนพงศ์ เอาสมชายแสวงการ มาออกรายการกับพิธีกร ผมถามว่ามันแฟร์ไหมสำหรับรัฐบาล ถ้าใครไปลงโฆษณาช่องแปดก็ช่วยดูช่วยพิจารณานิดนึง ว่าช่องเหล่านี้เนี่ยควรจะสนับสนุนไหมหน่วยงานรัฐบาลนะ นะช่องไหนที่มันไม่เป็นธรรม คือเวลาคุณจะเชิญคนมาออกนะคุณต้องเอาสองฝั่งมา balance กัน ฝ่ายเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าฝ่ายไม่เห็นด้วยจะถล่มอุ๊งอิ๊ง กรณีคลิปเสียงสัปดาห์เนี้ยวันศุกร์เนี่ย จะต้องถล่มกันให้ได้ก็ต้องเอา ฝ่ายแช่งมานะพูดย้ำอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์จนถึงวันศุกร์นะฮะ จนถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะพิจารณาเรื่องคลิปเสียง อุ๊งอิ๊ง กับคุณเซนคุยกัน นะครับจะต้องมีการ วิวาทะกันตลอด วิวาทะเนี่ยผมเริ่มอย่างแรกผมเริ่มจากฝ่ายกองฝ่ายแช่งก่อน ฝ่ายแช่งนี่มีเยอะ แล้วฝ่ายแช่งแต่ละคนเนี่ย เราเห็นหน้าทั้งนั้นนะ มันเป็นขาประจำหมดฮะณวันนี้มันมันไม่มีใครปิดบังกันแล้ว สัปดาห์นี้จะรู้ว่าใครเชียร์รัฐบาล ใครแช่งรัฐบาล นะฮะไอ้ช่องไหนแช่ง มากๆไม่ไม่เอา นะไป balance ช่องเลยเนี่ยผมว่าใช้ไม่ได้ นะ ทบวงกระทรวงทบวงกรมต่างๆไม่ควรจะไปลงโฆษณาถอนได้แล้วฮะ ช่องต่างๆเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างช่องแปด คือไม่ได้ bias นะฮะแต่พอดีบังเอิญนั่งดูคลิปพอดี รายการคนดังนั่งเคลียร์หรือนั่งแถเนี่ยนะ เอาเทพไทย เสนพงษ์ นะไปออกกับสมชายแสวงการทั้งสองคนเนี่ยผมบอกให้นะ พิธีกรที่เชิญหรือโปรดิวเซอร์ที่เชิญเข้าพวก กูรูทางการเมืองเนี่ยไม่ดูเลยอะเทพไทยเนี่ย ถูกตัดสิทธิการเมืองเพราะอะไร นะเพราะโกงเลือกตั้งหรือเปล่า นะ นะกรณีถูกตัดสิทธิ์สองปีจำคุกเลย สมชายแสวงการไม่เคยลงเลือกตั้ง นะถ้าผมจำไม่ผิดไม่เคยลงเลือกตั้ง ได้มาด้วยพิธีพิเศษในยุคที่มีการยึดอำนาจทั้งหมด คนพวกนี้เนี่ยที่มาที่ไปมันเห็นตัวกันหมดอะ สนธิยานชื่อฤทัยในธรรม โหนฟองสนานจามรจันทร์ เสแมวนะฮะพลโทภราดรพัฒนถาบุตร หมอวรงค์ นะฮะเดชกิจวิกรม เทพไทยเสนพงษ์สมชายแสวงการจตุพรพรหมพันธ์ นะฮะมีสารพัด คนพวกนี้เราเห็น เนี่ยส่วนใหญ่ไปปรากฏตัวบนเวทีเกือบทั้งนั้น เกือบทั้งนั้นนะฝ่ายแช่งเนี่ยคือฝ่ายที่ไม่เอารัฐบาล สัปดาห์นี้ผมเลยยกให้เป็นสัปดาห์แห่งการปะทะกันเลย ระหว่างฝ่ายแช่งกับฝ่ายเชียร์ นะฮะ ฝ่ายแช่งเนี่ยโอ้โหยกตัวอย่างอย่างกรณีเอาโหนฟองสนานมานะสนธิยานยก ว่า พ่อลูกเนี่ยไม่พ้นเกณฑ์อันตราย นะฮะอย่างนี้เลยฮะยกว่า เหมือนคนเขาเรียกทุกขโรค นะทุกทุกทุกขโชคขออภัยอะ เหมือนคนได้ทุกขโชคนะคุณทักษิณได้ทุกขโชคถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เป็นมะเร็งอะไรทำนองเนี้ย คือมีโชค แต่โชคนั้นตามมาด้วยทุกข์ เช่นเดียวกันกับคดีกรณีคลิปเสียงคุณอุ๊งอิ๊ง โหนฟองสนานบอกว่าโอ้โห นะฮะโชคใหญ่จะมาก่อนเดี๋ยวดวงแตกจะมาที่หลัง แต่ถ้าพ้นตอนนี้ไปได้นี่คือ นะมีการฟันธงว่า นะจะไม่รอดแต่ถ้ารอดไปได้ ก็จะมีนะเคราะห์อีกทีคือหลังสิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้า ก็ฟันกันไปมั่วซั่วนะฮะ จริงไม่จริงบ้างไม่รู้ แล้วคนพวกนี้ไม่เคยรับผิดชอบอย่างกรณีผมยกตัวอย่าง หมอวรงค์เนี่ย คุณอิงอุ๊งอิ๊งไม่ขึ้นหรอก เออไม่ไม่ไม่ไปขึ้นศาลหรอกวันที่ยี่สิบเอ็ด คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นไปวันที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นศาลวรงค์เงียบ คือพวกเนี้ยแย่ ปั่น แย่ปั่นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ นะแล้ววันก่อนนี่หมอวรงค์ ขึ้นเวที หน้าสภาเวทีม็อบ บอกอะไรฮะบอกถ้าศาล ตัดสินให้อุ๊งอิ๊งรอดกรณีคลิปเสียงที่คุยกับฮุนเซนเนี่ย เป็นเรื่องของ ความมั่นคงเนี่ย จะเอามวลชนเนี่ยไปไล่ศาลนี่คือหมอวรงค์ นะนี่อย่างแรกก่อนวันนี้เปลี่ยนท่าทีแล้วหลังจากทัวร์ลงมากๆทัวร์ลงมากๆเนี่ยหมอวรงค์ก็เลยเปลี่ยนท่าที บอกว่าศาลเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับประชาชน ถ้าศาลไม่เป็นที่พึ่งประชาชน แล้วประชาชนจะพึ่งใครทำนองเนี้ย คือพวกนี้พลิกได้ตลอดพลิกได้ตลอด นะเหมือนจตุพร จตุพรบอกว่า ทักษิณไม่รอดหนึ่งหนึ่งสองโดนแน่ศาลอาญา ทักษิณรอดแล้วจตุพรผมไม่เห็นมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เลย นักข่าวควรจะไปสัมภาษณ์นะฮะ ถ้าคุณฟันธงผิดเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง คือพวกนี้เนี่ยนะ คือ คือฟันธงตะพึดตะพือนะฟันธงให้ทักษิณผิด ฟันธงให้อุ๊งอิ๊งผิดแล้ววันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงคือวันศุกร์เนี่ย มันคือวันชี้ขาดฮะ ชี้ขาดว่า นะประเทศไทยจะเดินหน้าไปซ้าย หรือไปขวา ไปซ้ายหรือไปขวาเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยมันเลยมีข่าวลือ fake news ออกมาเยอะเลย ข่าวลือ fake news อย่างแรกที่เราเห็นนะ ปล่อยข่าว นะว่าศาลพูดคำว่านั่งลงลูก กรณีคุณอุ๊งอิ๊งไปศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา มีคนเอาไปตัดต่อ นะ ว่านั่งลงครับ ศาลบอกนั่งลงครับแต่มีคนเอาไปตัดต่อว่านั่งลงลูก ข่าว fake news อย่างเงี้ย เราก็คิดว่ามันน่าจะปล่อยผ่าน แต่มันมีนักการเมืองอย่างนายชวนเนี่ย มันไม่ปล่อยผ่านนะ มันไม่ปล่อยผ่านนายชวนเนี่ยหยิบคำนี้มาปกติเขาจะไม่พูดกัน คือผมไม่น่าเชื่อว่านักการเมืองที่อยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยเกือบห้าสิบปี อย่างนายชวนหลีกภัยเนี่ย จะไปงับข่าวที่มันเป็นเฟกนิว ที่เขาตัดต่อมา คือฟังไม่สับจับมากระเดียดพวกนี้ เขาบอกนั่งลงครับแต่คนเอาไปตัดต่อบอกนั่งลงลูก ก็ไปคือมันผิดปกติ งับข่าวที่มันเป็น fake news นะฮะตลอด ข่าว fake news อีกข่าวหนึ่งที่ปล่อยออกมา ปล่อยข่าวว่าลุงตู่จะกลับมา อุ๊งอิ๊งอาจจะลาก่อน ลาออกก่อนวันที่ยี่สิบเก้า แล้วลุงตู่จะกลับมา นี่นี่ข่าวที่สองนะฮะ ข่าวที่สามฮะที่เป็น fake news ปล่อยข่าวว่า นะโอกาส ถ้ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะคือปล่อยข่าวลุงตู่แล้วไม่สำเร็จโยนหินถามทาง ว่าลุงตู่จะกลับมาเนี่ยคุณถามลุงตู่หรือยัง ลุงตู่เนี่ยเขาไปแล้วไปรับเขาไม่อยากกลับมาเลยนะ การเป็นนายกเนี่ยเป็นทุกขลาภนะผมบอกให้ ไม่ใช่ดีนะฮะ เป็นนายกนี่ตำบลกระสุนตกฮะ คือณวันนี้เนี่ยที่ภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมต้องบอกฮะ ภูมิธรรมเนี่ยโทรมกว่าเก่าตอนเป็นรองนายกนะ ตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นรองนายกยังไม่โทรมเท่าเป็นรักษาการนายก ทุกวันนี้นะ คุณภูมิธรรมนี่โทรมเลย ไหนจะนะเพิ่งเปลี่ยนไตมาไม่นานนี้ นะ แล้วก็โหเป็นตำบลกระสุนตกอะไรก็ถูกจับผิดหมด ล่าสุดก็ถูกจับผิดเรื่อง นะเป็นออกยาอ้วน ที่จะให้ ทหารลื้อลวดหนามทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริง ไอ้คนปล่อยข่าวมันขยันปล่อยทุกวัน ไอ้คนที่แก้ข่าวเนี่ยนะรัฐบาลเองโฆษกเองหน่วยงานต่างๆต้องรีบออกมาแก้ข่าวโดยทันท่วงทีมันถึงจะทันกัน ปล่อยข่าวแรกนั่งลงลูกแต่ชวนหลีกภัยมางับเฟกนิวปล่อยข่าวที่สองเรื่องลุงตู่จะกลับมา ปล่อยข่าวไปสักพักหนึ่ง ดูท่าแล้วไม่เข้าที ไม่มีคนซื้อ ข่าวนี้เปลี่ยนใหม่ปล่อยข่าวใหม่ ปล่อยข่าวว่าเป็นโอกาสของลุงป้อม <laughs> ลุงป้อมจะกลับมานะเป็นนายกเพราะเป็นสถานการณ์สร้างความมั่นคงกับแนวชายแดนผมบอกว่า ประเทศเราเนี่ยต้องใช้บริการลุงตู่กับลุงป้อมทุกวันนี้ คุณไม่คิดเหรอว่าณวันนี้เองประเทศไทยเนี่ยมันไปไกลแล้ว นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่คุณจะเอาคนแปดสิบมาเนี่ยนะฮะ มานั่งเป็นนายกอีกแล้วมันจะไปทันโลกได้ยังไง โลกนี้เป็นเป็น เอ ไอ ไปหมดแล้วฮะณวันนี้เนี่ย คุณเอาคนรุ่นนี้มาเนี่ย คือแทนที่จะให้พักผ่อนปล่อยข่าวอยู่เงี้ย คนไม่ซื้อบิ๊กตู่จะกลับมาก็ปล่อยข่าวว่าลุงป้อม ยังมีโอกาสเป็นนายกแม้ว่าเสียงจะน้อยก็ตาม เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกฮะ ว่าข่าวปล่อยเนี่ย fake news เนี่ยมันเยอะเหลือเกิน มันเยอะจนคนแก้ข่าวเนี่ย เราก็เข้าใจนะ ไหนว่ากระทรวงดีอีเนี่ยมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องข่าว fake news ข่าว fake news ต้องแก้ไขภายใน หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่ท่านนะ แต่อย่าปล่อยให้มัน เป็น fake news ไปครึ่งวันแล้วท่านก็ออกมาแก้ข่าว หรือ นะมีข่าว fake news ออกไป ทั้งวันแล้วไม่มีใครออกมาโต้ข่าวเลยมันไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย วันนี้มันจะเป็นสงครามสื่อ ฝ่ายแช่ง นะมันจะแช่งทุกวันมันจะปล่อยข่าวมาทุกวัน นะล่าสุดเนี่ยนะ มีการทำนาย ของสสอาวุโสในรัฐสภาคนหนึ่งแต่ไม่ลงชื่อฮะ เป็นพวกพวกหมอเดาปั่นข่าวสสอาวุโสในสภา นะคนหนึ่งเดาว่าอุ๊งอิ๊งไม่รอด ทักษิณรอดหนึ่งหนึ่งสองแต่อุ๊งอิ๊งไม่รอดกรณีคลิปเสียงฮุนเซน ทักษิณไม่รอดชั้นสิบสี่ เพื่อปล่อยข่าวเพื่ออะไรเพื่อจะจูงกระแส นะ ปล่อยข่าวนะวันนี้เนี่ยรัฐบาลต้องทันเกม นะปล่อยข่าวแม้กระทั่งมีเจ้าสัวใหญ่คนหนึ่งผมเดาว่าไอ้เจ้าสัวใหญ่คนหนึ่งที่มัน มีคนปล่อยข่าวเนี่ยมันเจตนาจะพูดถึงเจ้าสัวพลังงาน ทุ่มทุน ห้าพัน ล้านให้ทหารหยุดสู้รบ นะกับ กัมพูชาผมถามอ่ะ จะมีใครปัญญาอ่อน รับเงิน ห้าพัน ล้านแล้วบอกให้ทหารหยุดรบ ถ้าเขาลบมามันก็ต้องลบต่อณวันนี้เนี่ยเนี่ยปล่อยข่าวอย่างเงี้ยมันก็มีคนเชื่อนะ มีบอกภูมิธรรมจะให้ลื้อลวดลวดหนามมันก็มีคนเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเสพข่าวทั้งหลายของเราเนี่ย ผ่านช่องทางต่างๆผ่านคลิปต่างๆผ่าน โซเชียล ท่านต้องกรองให้ดีฮะ กรองว่าไอ้คนเนี้ยมันมีเป็นอริกับรัฐบาลก่อนหรือเปล่า ไอ้คนนี้มันขึ้นเวทีม็อบคปทหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นเวทีม็อบคปทเนี่ย ไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องด่ารัฐบาล มันต้องออกมาปล่อยข่าวแน่นอน นะคือวันนี้ต้องบอกฮะ ว่า นะฮะ เราเสพข่าว แบบเรียกว่าไม่ลืมหูลืมตาเพราะข่าวสารมันออกมาเยอะ นี่ขนาด นะข่าวการเมืองมันเบาแล้วนะเพราะมีข่าวพระมากบ มีข่าวพระมากบนะฮะหลวงพ่อลงกฎมากบนะ ไม่งั้นข่าวอุ้งอิงจะดังกว่านี้ แล้วมันเป็นสัปดาห์ที่ชี้เป็นชี้ตายของรัฐบาลในวันศุกร์นี้ ถ้าอุ้งอิงไปต่อ นะครับอุ้งอิงไปต่อเที่ยวหน้าพรรคเพื่อไทยจะหลุย แต่ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ได้ไปต่อ นะมีการเปลี่ยนตัวหรือมีการอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันก็จะทำให้ นะการเมืองเนี่ยหยุดชะงักชั่วคราว การแก้ไขปัญหาชายแดนก็หยุดชะงักชั่วคราว นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกสายตาก็ไปโฟกัสที่ศาลรัฐธรรมนูญวันศุกร์นี้ ซึ่งก่อนวันศุกร์ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ด นะก็คือวันพุธ ก็จะมีการแถลงปิดคดี แล้ววันที่ยี่สิบเก้าคือวันศุกร์ จะเป็นวันที่มีคำพิพากษาวินิจฉัย คดีคลิปเสียงอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนออกมา ว่ามันขัดจริยธรรม หรือเปล่าหรือเป็นแค่ นะการเทคนิคการเจรจาขั้นสูง ตามที่นายก อุ๊งอิ๊งไปชี้แจงกับศาล ขนาดฝ่ายแช่งนะ ฝ่ายแช่งเนี่ยมันถึงขนาดอ่านกิริยา อ่านอ่านอิริยาบถ ของนายกรัฐมนตรีวันที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา แววตาเหมือน นะครับ จะเป็นน้ำตาคลอเบ้า นี่อ่านอย่างแรก สองก็คืออาการประมานะประมา ดูจากการเอามือบีบกัน นะจับมือข้างหน้านะมือบีบกันการก้มหน้าก้มตา เป็นอาการประมา นายกน่าจะเสร็จแน่ ฝ่ายแช่ง นะวิเคราะห์ไว้อย่างนั้น ดูจากภาษากาย แต่จริงๆผมต้องบอกฮะ การเป็นนายกรัฐมนตรีอายุครบสามสิบเก้าปี เมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย คนเดียวนะ ไปยืนท่ามกลางองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เก้าคน มันเหมือนอะไรฮะ ลูกแกะกลางฝูงหมาป่านะ ใครไม่ประมาทก็บ้าแล้ว ไม่ต้องศาลรัฐธรรมนูญนะศาลธรรมดานี่แหละ คุณขึ้นศาลธรรมดาแม้ว่าคุณจะถูกต้องก็ตาม แต่ไปเจอหน้าบัลลังก์ไปยืนหน้าบัลลังก์คนเดียวแล้วศาลซักเนี่ย เป็นใครใครก็ประมาท เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านทราบว่าณวันนี้เนี่ย ถึงขนาดอ่านภาษากาย กริยาท่าทางนายกน้ำตาคอเบ้า นายกเอามือบีบกัน นะครับนะนายกแต่งตัวขาวดำเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเออตีไปอย่างนั้นไปเรื่อย แต่ณวันนี้เนี่ยในขณะที่มีกองแช่งเนี่ย <coughs> มีฝ่ายแช่ง มันก็มีฝ่ายเชียร์ปรากฏตัว ฝ่ายเชียร์ปรากฏตัวเนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ย มันมีไม่เยอะเหมือนพวกฝ่ายแช่ง เขาบางทีเขาไม่อยากออกมาบางทีเปลืองตัว แต่เราต้องยกเครดิตนะ นะนะฝ่ายเชียร์เนี่ย มาสู้ฝ่ายแช่งเนี่ยแม้ว่าจะน้อยคนก็ตาม ฝ่ายแช่งก็มีเยอะเขามีตั้งแต่ใครอ่ะสนธิญาณชื่อหรือไทยในธรรมฟองสนานจามรจันทร์เสแมว พลโทพลดอน หมอวรงเทพไทย เสนพงษ์สมชายแสวงการจตุพรพรหมพันธ์ แล้วมีสวอดีตสวดิเรกฤทธิ์โอ้โหเขาเยอะเยอะมากคมสันโพคงโอ้โหเยอะ นะฝ่ายแช่งนี่เยอะแต่พวกนี้ขึ้นเวทีเป็นหลัก ฝ่ายเชียร์เนี่ย มีเท่านับหัวได้เลยนะมีอาจารย์สุขุมนวลสกุล มีอาจารย์วันชัยสอนสิริอดีตสว มีดรนิววีรพัฒน์ปริยวงศ์แล้วมีพวกอินฟูอย่างเราเนี่ย อินฟูอย่างพวกเราเนี่ย นะคนชอบแดง เอฟ ซี เพื่อไทยอะไรพวกนี้เป็นอินฟูที่นะมาคัดง้างนะเอาเหตุและผลมาคัดง้างกับฝ่ายแช่งเราก็เรียกว่าเราเนี่ยฝ่ายเชียร์ นะแต่ผมเชียร์แบบมีเหตุมีผล ไม่ใช่เชียร์ไม่มีเหตุมีผลนะ สัญญาณที่ฝ่ายเชียร์เนี่ยเขาเชียร์เนี่ยก็คือว่าณวันนี้เนี่ย ฝ่ายที่เชียร์เนี่ยเขาอ่าน เขาอ่านว่า วันนี้ ผู้กำกับการแสดง ประเทศไทยคือเวทีเป็นโรงละครโรงใหญ่นะ ผู้กำมีผู้กำกับการแสดงเนี่ย เขายังต้องใช้บริการ ตระกูลชินวัตรต่อหรือไม่ ถ้าเขาต้องการใช้บริการตระกูลชินวัตรทั้งทักษิณชินวัตร และอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเขาไม่ใช้บริการก็กลับไปเลี้ยงลูกแต่ประเทศไทยในอนาคตเนี่ย มันจะฝากไว้กับใคร คุณหมดทักษิณคุณหมดอุ๊งอิ๊งแล้วคุณจะใช้บริการใคร เอาง่ายๆมาสู้รบปรบมือกับ นะสีส้มเขา วันนี้ต้องบอกฮะ ความจำเป็นที่ต้องการใช้บริการเนี่ย ผมพูดด้วยตรรกะนะผมไม่ได้พูดเรื่อง เสียงจะออกมาเท่าไหร่ยังไงวันนี้นะ ผมพูดด้วยตรรกะการใช้บริการถ้าเราเป็นผู้กำกับ เวทีกำกับโรงละครโรงใหญ่เนี่ย เราก็คิดว่ายังมีความจำเป็นอยู่นะ แม้คุณทักษิณเขาจะแหมหวือหวาไปบ้าง นะออกลูกชงชางไปบ้างโม้มากไปหน่อยอะไรเงี้ย แต่สุดท้าย มันก็หาใครไม่เจอ สุดท้ายก็หาใครไม่เจอ นะฮะก็ สุดท้าย อยากจะให้นะ คุณทักษิณทำงานต่อก็ ผู้กำกับเวทีละครโรงใหญ่ ก็ นะสามารถได้ทำงานต่อได้เพราะฉะนั้นวันนี้ออกขอบคุณพี่สมภพบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าปิดคดีไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดขออภัยด้วย ก็คือวันนี้ใช่ไหมปิดคดี อ่าแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้ต้องบอกฮะ ว่า กรณีผมฟันทั้งสามเรื่องว่ารอดหมดฮะทั้งหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณ ผมก็ฟันว่ารอด คุณอุ๊งอิ๊งคลิปเสียง ที่คุยกับคุณเซนผมก็ว่ารอด แล้วชั้นสิบสี่ผมยิ่งมั่นใจว่า รอดผ่านฉลุย วันนี้เนี่ย นะคนไม่ได้พูดเรื่องคะแนนนะ ฝั่งนู้นเนี่ยนะเขากังวล ฝ่ายฝ่ายกองแช่งเนี่ยนะฝ่ายแช่งเนี่ยเขากังวล เขากังวลอะไรฮะ กังวลว่าณวันนี้เนี่ย เสียงส่วนใหญ่ ให้โอกาสนายกทำงาน วันนี้เสียงส่วนใหญ่ให้โอกาสนายกทำงานแต่มันก็มีบ้าง ให้โอกาสทำงานแต่วุฒิภาวะอาจจะมีปัญหาบกพร่องแต่ก็ไม่เป็นไร คือณวันนี้เนี่ย ฝ่ายฝ่ายแช่งเนี่ยมันแช่งทุกวันนะแต่ฝ่ายเชียร์เราต้องหนักแน่น หนักแน่นอะไรฮะวันนี้มันจะมีข่าวปล่อยเยอะ วันนี้จะมีข่าวปล่อยเยอะข่าวปล่อยว่า อุ๊งอิ๊งจะหนีก่อน แต่บอกผมมั่นใจนะยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานายกขึ้น ศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะแล้วยี่สิบเก้าผมเชื่อว่านายกไม่ได้ไปไหน นายกเดินสุดทางนะ นะนายกเดินสุดทางนะวันนี้เนี่ย โทนทางออกมาดี โทนทางออกมาดีอะสัญญาณบวกออกมาเยอะ สัญญาณบวกดูจากใคร สัญญาณบวกเนี่ยผมดูจากสองคนณวันนี้นะ สองหรือสามคน สัญญาณบวกที่หนึ่งผมดูจากอาจารย์สุขุม อาจารย์สุขุมนวลสกุลพูดได้ชัดเจนนะ ไปสัมภาษณ์มติชนวันก่อนเนี่ย นะให้เครดิตนิดหนึ่ง อาจารย์สุขุมบอกว่ามันเป็นสัญญาณ ที่ นะไม่เห็นมีอะไรเลย ผ่านหมดนะครับนะเหมือนที่ผมคิดอะผ่านหมดทั้งหนึ่งหนึ่งสอง ทั้งคลิปเสียง แล้วก็ทั้งท่านสิบสี่คุณทักษิณน่าจะผ่านหมดมันเป็นสัญญาณบวกคนที่สอง ที่ผมฟังก็คืออะไร คุณวิสุทธิ์ชัยณรุณ ประธานวิปรัฐบาลคนนี้พูดทีไรมีน้ำหนักฮะ คนนี้ก็พูดว่า นะปลอดภัยไร้กังวล นะฮะสสสบายใจได้เพราะสสเนี่ยส่วนใหญ่จะถามเรื่องนี้กับเป็นเรื่องหลัก แล้วมีอะไรเนี่ยเอ้าเดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยกันหลังยี่สิบเก้า หลังที่ออกมาแล้ว คุณเห็นไหมฮะ กรณีการตอบรับ คุณทักษิณรอด มาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วรอดพรบคอมพิวเตอร์ นะ ที่ศาลอาญาวันก่อนนี้ หุ้นขึ้นเลยฮะ หุ้นเขียวทั้งกระดานฮะ ขึ้นพรึบพรึบพรึบเลยนี่คือ สัญญาณบวกฮะ ผมถึงบอกว่าถ้าคุณอุ้งอิงรอดวันที่ยี่สิบเก้านี้ ประเทศไทยไปโลดนะ ประเทศไทยไปรอดไปโรดเลยเพราะว่า วันนี้ในขณะที่เราปะทะกับกัมพูชากับเขมรอยู่เนี่ย เวียดนามก็ฉวยโอกาสเลยฮะ ประกาศเป็นเสือตัวที่ห้าในอีก ห้าหก ปีข้างหน้า เวียดนามประกาศเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย อย่างที่สองเวียดนามประกาศจะทำ Entertainment Complex ในขณะที่เรายังรบกัน นะกับกัมพูชายัง นะปะทะคารมกันอยู่ นะครับวันนี้ต้องบอกฮะว่า เราเวลาเราจับสัญญาณเนี่ยเราจับสัญญาณว่าผู้กำกับโรงละครโรงใหญ่เนี่ย เขาโอเคหรือไม่ผมพูดถึงสองคนแล้วนะ ผมพูดถึงอาจารย์สุขุมนวลสกุล ฝ่ายเชียร์และพูดถึงคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณ ประธานวิปรัฐบาลผมให้น้ำหนักสองคนนี้ คนที่สามฮะ คนที่สามเนี่ยพลาดไม่ได้ฮะ เป็นข่าวเมื่อวานนี้เป็นข่าวที่ เรียกว่าไม่มีความบังเอิญ นะกรณีคุณทักขออภัยฮะคุณเศรษฐา อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ผ่านมา ไปเจอกับคุณแพทองธารและสามี ไปกินกาแฟ ที่ร้านลูกสาวคุณเศรษฐาที่สยามพารากอน เลยถ่ายรูปนะลงเป็นข่าว คนตีความกันยังไงฮะ เรื่องนี้สำคัญนะบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆในวงกาแฟ เป็นเรื่องเล็กๆก็ตีความว่า คุณเศรษฐา มาแสดงความยินดีล่วงหน้า คุณเศรษฐามาแสดงความยินดีล่วงหน้าเขาตีความกันอย่างนี้เลย นะฮะถ้านายกอุ๊งอิ๊ง นะไม่สบายใจเนี่ยผมถามนะ เหลืออีกไม่กี่วันนะสี่ห้าวันแต่เมื่อวานเนี่ยไปกินกาแฟที่สยามพารากอน แสดงว่าส่วนหนึ่งคุณอุ๊งอิ๊ง ก็มีความโล่งใจ โล่งใจที่ได้ชี้แจงแล้ว ส่วนข้างหน้าจะเป็นยังไง วันนี้เนี่ยเราอ่านสัญญาณเหล่านี้เนี่ย นะครับเป็นสัญญาณบวกที่ คุณเศรษฐามาแสดงความยินดีล่วงหน้าอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ผมตีความอย่างนั้นได้เลยนะ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยธงที่มันออกมาเนี่ย นะถ้ารอด นายกรัฐมนตรีไปต่อยาวโลดเลยนะ แต่วิเคราะห์ว่าถ้าไปต่อเนี่ย ก็ช่วงไหนผลงานปราบยาเสพติดมันออกมาอย่างชัดเจนเนี่ย ผมเชื่อว่านายก ที่ชื่อแพทองธารถ้าเดินหน้าต่อนะฮะถ้าไปได้ไปต่อ จะประกาศยุบสภา เร็วกว่าปีเจ็ดสิบแน่นอน แต่ถ้าไม่รอดนะฮะ ดันชัยเกษมขึ้นมานะไม่มีเปลี่ยนมือเป็นลุงตู่ไม่มีเปลี่ยนมือเป็นลุงป้อมฮะ ดันชัยเกษมขึ้นมา แล้วไม่นานก็อาจจะประกาศยุบสภา นะฮะไม่ได้ทู่ซี้ยาวไปถึงปีเจ็ดสิบนะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้เนี่ยนะมันก็เป็นอุทาหรณ์ว่าสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งเบื่อการเมืองนะเพราะมันจะมีการปะทะกันระหว่างฝ่ายแช่ง กับฝ่ายเชียร์ปะทะกันแบบเลือดสาดกันเลยก็แล้วกัน ผมยกตัวอย่างกรณีอย่างพรรคประชาชนเนี่ย คุณไอติมเนี่ยพลิตเนี่ยนะฮะพลิตเนี่ยก็บอกเลยว่าถ้านายกรอด ก็จะเปิดอภิปรายนายกทันทีความหมายคืออะไรฮะพลิตขนาดพลิตเองเนี่ยเขายังมองว่านายกรอด เพราะคลิปเสียงอุ๊งอิ๊งคุยกับฮุนเซนเนี่ยไม่มีอะไรเลย นะนายกอาจจะเปิดคางให้เขาสอยเป็นนักมวยเนี่ยเปิดคางให้นักมวยคู่ต่อสู้สอยก็จริง แต่ก็เอากลับมาได้ นะแต่ฟื้นกลับมาได้ไม่ถึงกับสลบ นะอาจจะเสียกระบวนท่าไปเล็กน้อยเสียทรงไปเล็กน้อย แต่ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกฮะ นะผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ยังไงก็รอด นะยังไงก็รอดไม่ได้เดานะฮะ แต่ผมมองไปถึงผู้กำกับเวทีละครโรงใหญ่ แต่ท่านอย่าเพิ่งเบื่อถ้าไขว้กันทั้งสัปดาห์จนถึงวันศุกร์นะฮะ ระหว่างฝ่ายแช่ง ปะทะกับฝ่ายเชียร์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการ นะดูจนตลอดรายการดูไม่ทันดูย้อนหลังได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ